ก็ในที่สุดเนี่ยผมก็ได้วีซ่าอเมริกาสักทีเนาะหลังจากที่สัมภาษณ์2รอบเนาะก็จะผ่านเนาะก็เมื่อวัน2วันก่อนพาสปอร์ตเพิ่งส่งกลับมาเนาะก็แต้มตาประทับวีซ่าเรียบร้อยนะดังนั้นวันนี้ผมเลยจะมาทำคลิปรีวิวประสบการณ์การไปสัมภาษณ์อเมริกาเนาะทั้ง2รอบเลยนะทั้งรอบแรกที่ไม่ผ่านแล้วก็รอบล่าสุดวีซ่าที่ผมไปยื่นสัมภาษณ์เนี่ยก็คือวีซ่า F1 เนาะเป็นวีซ่านักเรียนอะไรเงี้ยก็ต้องเกริ่นก่อนว่า ผมเนี่ยไม่เคยมีประสบการณ์การไปสัมภาษณ์วีซ่าเลยนะก่อนที่จะไปขอวีซ่าอเมริกาเนี่ยไม่เคยสัมภาษณ์ที่ไหนมาก่อนเนาะเคยที่ออสเตรเลียแต่ว่าไม่ได้ไปสัมภาษณ์อะคือเหมือนแค่ส่งเอกสารไปอะไรเงี้ยเราก็ได้วีซ่ามาแล้วอะไรเงี้ยก็เลย ไม่เคยสัมภาษณ์แบบอย่างนี้มาก่อนเนาะแต่ว่ามันแปลกตรงที่ว่าตัวผมเนี่ยไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรเลยเนาะจนกระทั่งเข้าไปในสถานทูตเนาะก็หลังจากที่เราเนี่ยยื่นเอกสารยื่นอะไรเนี่ยนัดวันนัดอะไรเรียบร้อยเนี่ยวันที่เราไปสัมภาษณ์เนี่ยพอเราเข้าไปเนี่ยเขาก็จะมีให้ฝากของเนาะแล้วก็ตรวจเหมือนตรวจสแกนตัวอะไรเงี้ยผมก็ฝากมือถือกับหูฟังของผมนะ AirPods แนะนำนะสำหรับคนที่จะไปสัมภาษณ์อะไรเงี้ยพยายามอย่าเอากระเป๋าใบใหญ่ๆเข้าไปเพราะว่าเขาไม่มีที่ฝากรับฝากกระเป๋าใบใหญ่ๆเนาะก็เอาไปแค่แฟ้มเอกสารเราแล้วก็มือถือกระเป๋าตังอะไรแค่นี้ก็เพียงพอแล้วเนาะพอเราผ่านการตรวจเช็คตัวของเราเข้าไปเนี่ยก็มันจะเป็นที่นั่งข้างในเนาะแล้วเขาก็จะเช็คเอกสารเรานี่หน่อยเนาะเพื่อเตรียมตัวรอจะเข้าไปสัมภาษณ์ข้างในรอบแรกเนี่ยผมได้คิวประมาณ 7 โมงเนาะก็เป็นคิวแรกๆของวันเลยแหละก็พอเข้าไปเนี่ยอันดับแรกเลยเราก็ต้องไปสัมภาษณ์กับ คนไทยก่อนเนาะพอเข้าไปสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็ถามว่าแบบเรา ชื่ออะไรเคยไปสัมภาษณ์วีซ่ามาก่อนไหมอะไรเงี้ยผมก็ตอบว่าไม่เคยเนาะแล้วเขาก็ถามผมนะว่าเคยเปลี่ยนมากี่ชื่ออะไรเงี้ยผมก็บอกว่า4ชื่อครับแล้วก็ไล่ชื่อไปเนาะว่าเคยมีชื่อไหนบ้างอะไรเงี้ยเสร็จแล้วเขาก็ เช็คเอกสารอะไรของเขาเนี่ยแล้วเขาก็ให้เราไปเตรียมตัวสัมภาษณ์กับต่างชาติต่อพอผมมาต่อแถวเนี่ยผมได้คิวที่2นะคนที่2ที่จะต้องสัมภาษณ์ก็ตอนที่มาสัมภาษณ์เนี่ยก็ยืนรออยู่พักใหญ่ๆนะกว่าจะมีคนสัมภาษณ์ที่เป็นต่างชาติเนี่ยเขาเข้ามาทำหน้าที่เนาะก็ยืนรออยู่สักพักใหญ่ๆเนาะก็มีเข้ามา2คนก็เป็นฝรั่งผู้ชายหัวล้านแล้วก็ผู้หญิงเนาะผมก็คิดในใจ ว่าแบบขอให้ได้แบบผู้หญิงเนาะอะไรเงี้ยเพราะคิดว่าเขาอาจจะเอ็นดูเราอะไรเงี้ยคนก่อนหน้าผมเนี่ยเขาก็เป็นคนต่างชาติเนาะเขาก็ไปสัมภาษณ์กับผู้ชายหัวล้านผมก็โอเคฝรั่งผู้หญิงเนี่ยเขาน่าจะได้สัมภาษณ์เราแล้วผมก็ยืนรอเขาเรียกอยู่สักแป๊บนึงเนาะเพราะเหมือนว่าเขาตามมาทีหลังเขาก็นั่งเปิดคอม ทำอะไรของเขาแป๊บนึงเนาะจนเขาเรียกผมเข้าไปพอไปถึงเนี่ยผมก็ไฮปกติอะไรนะว่าสวัสดีเลยเขาขอพาสปอร์ตผมก็ยื่นพาสปอร์ตให้เขาไปพอเขารับพาสปอร์ตเขาก็ดูเอกสารอะไรของเราแป๊บนึงเนาะแล้วเขาก็ถามว่าทำไมถึงไปอเมริกาพอเหมือนเขาถามยิงคำถามแรกมาเราด้วยความที่เรายังตื่นกับสถานที่แล้วก็อะไรหลายๆอย่างอยู่ดีผมก็แบบรู้สึกลนไปหมดเลยอะไรเงี้ยผมก็เลยตอบผมไปเรียนอะไรเงี้ยตอบสั้นๆแล้วเขาก็ ถามต่อเลยเนาะว่า ทำไมถึงเลือกไปซานฟรานอะไรเงี้ยไปเมืองซานฟรานผมก็เลยพูดสิ่งที่คิดได้นะตอนนั้นเลยก็คือว่าพอดีมีเพื่อนอยู่ซานฟรานอะไรเงี้ยก็เลยอยากที่จะไปอะไรเงี้ยเขาก็แล้วเขาก็พิมพ์อะไรของเขาแป๊บหนึ่งเนาะแล้วเขาก็ถามต่อว่าผมทำอะไรเหมือนทำอาชีพอะไรอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกว่าผมยังเป็นนักเรียนอยู่ครับแล้วเขาก็หันไปพิมพ์อะไรของเขาแป๊บหนึ่งปึ๊บปึ๊บแล้วเขาก็เอาพาสปอร์ตกลับมาเนาะแล้วเขาก็หยิบใบใบหนึ่งอะใส่ไว้ในพาสปอร์ตแล้วเขาก็ปิดยื่นกลับมาให้ผมแล้วก็บอกว่าแบบขอโทษด้วยนะอะไรเงี้ยยังไม่ผ่านนะอะไรเงี้ยผมก็อึ้งเลยเนาะเพราะว่าเขาไม่ได้ขอดูเอกสารอะไรเราเลยเขาแค่ถามเรา3คำถามแล้วเขาก็ส่งพาสปอร์ตกลับเลยอะไรเงี้ยผมก็ ครับแล้วก็เดินออกมาข้างนอกอะไรก็งงๆเลยอะไรเงี้ยครั้งแรกเนาะเรารู้สึกแบบ fail ไปเลยว่าแบบเราตอบพลาดตรงไหนหรือเปล่าณตอนนั้นเนี่ยผมก็รู้สึกว่าผมก็ตอบปกติตามที่ผมคิดได้เนาะแต่ว่าพอมานั่งไล่เรียงเนี่ยผมก็คิดว่าคำถามที่2เนี่ยที่เขาถามเนี่ยผมไปตอบว่ามีคนรู้จักอยู่ที่นู่นอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะไม่ได้มั้งอันนี้ไม่รู้นะก็หลังจากที่สัมภาษณ์รอบแรกไม่ผ่านเนี่ยผมก็กลับมาบ้านนะแล้วก็ยื่นเขาเรียกนะยื่นจองสัมภาษณ์รอบ2เลยเนาะซึ่งมันได้คิวอีกเดือนนึงเลยอ่ะคือนานมากกว่าจะได้คิวสัมภาษณ์อีกรอบนึงเนี่ยระหว่างรอสัมภาษณ์รอบ2เนี่ยผมก็รอบนี้คือแน่นเลยผมเตรียมคำถามเตรียมอะไรไปให้พร้อมเลยคือแบบ เตรียมพร้อมกว่ารอบก่อนอะไรเงี้ยเนาะเพราะรอบแรกผมรู้สึกว่าผมยังขาดเรื่องความมั่นใจในตัวเองเนาะแล้วก็ขาดแบบ หลายๆอย่างเนาะเหมือนครั้งแรกที่เราเข้าไปสัมภาษณ์แล้วพอเจออะไรเงี้ยมันแตกตื่นเนาะมันเหมือนเราลนอะไรไปหมดเลยอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะทำให้ตัวเรามันตอบคำถามได้ไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะผมก็พยายามฝึกซ้อมตัวเองเนาะพอมารอบที่2เนี่ยเหมือนเดิมเนาะสแกนฝากของอะไรปกติเนาะแล้วเหมือนรอบเนี้ยคือเราก็รู้อยู่แล้วนะว่ามันต้องเจออะไรบ้างอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกมีความมั่นใจขึ้นมานิดนึงอะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมแบบรู้สึกไม่เหมือนครั้งแรกเลยก็คือแบบผมรู้สึกว่าครั้งแรกอะมันยังตามหลอกหลอนเราอยู่เลยอะไรเงี้ยเหมือนว่าแบบเราก็กลัวว่ารอบเนี้ยเราจะไม่ได้อะไรเงี้ยเนาะเพราะเหมือนกับว่าความผิดหวังจากครั้งแรกอะไรเงี้ยมัน ยังทำให้ผมรู้สึกแบบ กลัวอยู่ทั้งที่แบบครั้งแรกก่อนจะไปสัมภาษณ์นี่ผมชิลมากเลยเนาะแต่ครั้งที่2มันไม่ใช่อย่างเงี้ยมันคนละความรู้สึกกันเลยพอเข้าไปเนี่ยโชคดีตรงที่ว่าเราตอนที่ผมเข้าไปสัมภาษณ์กับคนไทยรอบที่2เนี่ยคนไทยที่สัมภาษณ์ผมเนี่ยเป็นคนเดิมจากครั้งที่แล้วเนาะก็ถือว่าโชคดีเนาะแต่เขาก็น่าจะจำผมไม่ได้แล้วเขาก็ถามว่าเคยมาสัมภาษณ์ไหมผมก็บอกว่าเคยครับแต่ว่าไม่ผ่านอะไรเงี้ยเขาก็อ๋อแล้วเขาก็เหมือนเช็คข้อมูลเราแล้วเขาก็ ถามเหมือนเดิมเลยว่าเคยเปลี่ยนมากี่ชื่อผมก็ไล่ชื่อเหมือนเดิมเลยแล้วทีนี้เขาก็บอกสัมภาษณ์รอบนี้ขอให้ผ่านนะคะอะไรเงี้ยเขาก็ยื่นกลับมาให้ผมเตรียมตัวรอไปสัมภาษณ์กับ ฝรั่งรอบต่อไปอะไรเงี้ยรอบนี้ผมได้คิวสัมภาษณ์ชาวต่างชาติเนี่ยเป็นคนที่3หรือ4ประมาณเนี้ยโดยที่คนสัมภาษณ์ต่างชาติก็เป็นคู่เดิมเลยเป็นผู้หญิงฝรั่งกับผู้ชายหัวล้านเนาะก็รอบเนี้ยคือตอนแรกผมก็ อยากได้ผู้หญิงเหมือนเดิมนะเหมือนเราอยากจะไปแก้มือกับเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอคนมันเรียงลำดับไปเนาะก็คนก่อนหน้าผมเขาได้ไปสัมภาษณ์กับฝรั่งผู้หญิงอะไรเงี้ยผมก็เลยต้องไป สัมภาษณ์กับคนผู้ชายเนาะตอนแรกก็แบบใจหวั่นๆแล้วเฮียเขาจะดุหรือเปล่าวะพอไปถึงปุ๊บก็ไฮเขาเลยปกติเนาะแล้วก็เราก็ยื่นวีซ่าให้เขาเสร็จแล้วเขาก็เด้งคำถามมาเลยว่าทำไมถึงเลือกเรียนสาขานี้วิชานี้อะไรเงี้ยผมก็เลยบอกว่าตัวผมเรียนสาขาเนี้ยมาตั้งแต่อยู่ม.ปลายแล้วม.4 แล้วอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับตัวผมมากที่สุดแล้วเขาก็ถามต่อเลยนะว่าแบบไปหามหาลัยนี้มาจากไหนไปหาแบบคลาสเนี้ยมาจากไหนอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกว่าผมติดต่อ agent ให้ agent เขาช่วยหาที่เรียนให้อะไรเงี้ยแล้วเขาก็พิมพ์อะไรของเขาแป๊บหนึ่งเนาะ เสร็จแล้วเขาก็ถามผมต่อว่าพ่อแม่ผมเนี่ยทำงานอะไรผมก็เลยบอกว่าแม่ผมเนี่ยเสียไปแล้วแต่ว่าพ่อผมเนี่ยทำงานอยู่ที่แห่งหนึ่งเนาะหน่วยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยบอกว่าเขาไม่รู้จักว่าอันนี้คืออะไรผมก็บอกว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าผมมีใบรับรองการทำงานของพ่อเขาเลยขอดูผมก็ยื่นใบให้เขาดูเนาะเขาก็ไปดูแป๊บนึงตึ๊ดๆเขาก็พิมพ์หน้าคอมอะไรของเขา เสร็จแล้วเขาก็ถามต่อว่าหลังจากเรียนเสร็จแล้วเนี่ยเราจะทำอะไรต่อผมก็เลยบอกว่าพอผมเรียนอันนี้ครบ2ปีผมจะ transfer ไปเรียนมหาลัยปริญญาตรีต่ออีก2ปีแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยกลับมาไทยอะไรประมาณเนี้ยแล้วเขาก็พูดเลยว่าแบบจากที่ดูเนี่ยก็ไม่มีอะไรผิดปกติเนาะก็ไปจ่ายตังค่าวีซ่าด้านหลังได้เลยอะไรเงี้ยผมก็ว้าว ผ่านแล้วรอบนี้อะไรเงี้ยแบบมันเหมือนแบบ feel แบบ oh my god อยู่ดีก็ผ่านเลยอะไรเงี้ยผมก็เลยโอเคครับแล้วก็เดินวนไปจ่ายข้างหลังเนาะมันก็จะมีที่เหมือนเป็นเคาน์เตอร์จ่ายเงินเนี่ยผมก็ไปจ่ายวีซ่าทั้งหมด 1,400 บาทประมาณ40 เหรียญเนาะคูณ35เข้าไปเขาก็คิดมา 1,400 รอบนี้ก็คือแบบโล่งอะนะในที่สุดก็ผ่านวีซ่าสักทีอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็เครียดนะรอบแรกที่ไม่ได้เนี่ยคือเครียดมากเลยว่าแบบเราจะทำยังไงวะคือแบบเครียดนะว่าแบบถ้าเราไปรอบ2แม่งจะผลออกมาเหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าพอผ่านวีซ่าเนี่ยมันความรู้สึกเครียดหรือความรู้สึกแบบครั้งแรกที่มันตามหลอกหลอนเราเนี่ยมันก็หายไปเลยอะไรเงี้ยเนาะก็เลยรู้สึกแบบรู้สึกโล่งรู้สึกดีมากขึ้นอะไรเงี้ยนั่นแหละสำหรับใครที่อยากที่จะไปสัมภาษณ์วีซ่าเพื่อที่จะไปเรียนเที่ยวหรืออะไรเนี่ยผมก็ แนะนำอะไรไม่ได้นะเพราะตัวผมก็ไม่รู้เลย <laughs> แต่ก็อยากจะบอกว่าเราก็ต้องมีความมั่นใจในตัวเรามากส่วนหนึ่งอะเนาะเพราะว่าการที่เราจะไปสัมภาษณ์อะไรพวกเนี้ยเขาก็จะดูว่าเราอะมีความมั่นใจกับคำตอบของเรามากแค่ไหนอะไรเงี้ยถ้าเราตอบแบบเงื้องะอะไรเงี้ยเขาก็จะดูว่าเราแบบเหมือนไม่พร้อมหรือเปล่าอะไรเงี้ยยิ่งเป็นวีซ่าการไปเรียนอะไรเงี้ยเขาก็จะยิ่งดูเรื่องการสื่อสารเรื่องภาษาเป็นหลักด้วยอะไรเงี้ยว่าเราสื่อสารได้หรือเปล่าฟังออกพูดได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะ ก็นั่นแหละสำหรับใครที่อยากจะไปสัมภาษณ์นะครับก็ขอให้โชคดีกันทุกๆคนเนาะไม่รู้จะพูดอะไรต่อ <laughs> ก็หลังจากนี้คือผมก็ต้องเตรียมตัวไปเรียนแล้วเนาะอีกประมาณเดือน2เดือนผมก็จะต้องไปเรียนแล้วตอนนี้ก็หาที่พงที่พักจ่ายค่าเทอมอะไรอยู่อะเนาะหลังจากนั้นก็เตรียมตัวเนาะก็เดี๋ยวคอนเทนต์ต่อไปก็น่าจะได้เป็นคอนเทนต์ที่ผมไปอยู่อเมริกาแล้วในคลิปวันนี้ก็อาจจะแค่นี้แล้วเนาะเพราะว่า มันก็ไม่มีอะไรแล้วแหละก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย